เอาละค่ะฝึกคิดลองทำนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ ให้เด็กๆฝึกลากเส้นต่อจุดเรียงตามลำดับชื่อของเดือนเห็นไหมคะ แสดงว่าเดือนของคุณครู ที่เด็กๆมองเห็นมีทั้งหมดกี่เดือนคะลูก12 เดือนเดือนแรกของปีคือเดือนอะไรเอ่ย เดือนอะไรคะ เดือนมกราคมเอาละค่ะให้เด็กๆเขียนลงไปในสมุดนะคะ เด็กๆหาดูสิลูกว่าเดือนมกราคมหรือเดือนมกราคมนั้นอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนคะมองเห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆมองไม่เห็นคุณครูปลายทางช่วยกรุณานะคะเขียนขึ้นกระดานให้กับเด็กๆด้วยค่ะ ให้เด็กๆเขียนชื่อเดือน นะคะเขียนชื่อเดือน เดือนแรกของปีคือเดือนอะไรนะ อ้าวมกราคมค่ะให้เขียนลงไป มกราคม หรือมกราคมเขียนได้ไหมลูก เขียนได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูโยงเส้นนะคะให้เด็กๆได้เขียนตาม เขียนลงไปในสมุดพร้อมกันทั้งต้นทางและปลายทาง นั่นก็คือชื่อเดือนทั้งหมด12 เดือนนะคะ เดือนแรกค่ะเดือนแรกของปีค่ะลูกเดือน มกราคมหรือมกราคมค่ะ หาเจอหรือยังคะ เอาเขียนลงไปลูกเขียนลงไปไหนใครเขียนเสร็จแล้ว เขียนเสร็จแล้วนะคะจากเดือนมกราคม เป็นเดือนอะไรคะต่อไปเดือนอะไรเอ่ย เดือนแรกมกราคมเดือนที่สองก็คือเดือน กุมภาพันธ์ค่ะเอาละค่ะไปเขียนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนที่สองนะคะ มองเห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะขอความกรุณาคุณครูปลายทางทุกท่านเลยค่ะทุกๆโรงเรียนนะคะให้เขียนขึ้นกระดานนะคะเขียนขึ้นกระดานให้กับเด็กๆด้วยค่ะ กุมภาพันธ์ ปลายทางวังไกลกังวลนะคะ ปลายทางอยู่ต่างจังหวัดค่ะลูกศิษย์คุณครูบุญเหลือแจ้งใจนะคะคุณครูสลีพรค่ะ คุณครูเพ็ญพันธ์สุขสารนะคะ
กันยายน
ต่อไปค่ะกุมภาพันธ์เดือนที่3ค่ะลูก เดือนที่3ไปทางไหนดี กุมภาพันธ์ต่อไปก็ต้องเป็นเดือน
มหาราชา
มีนาคมค่ะโอ้โหมออีมีนออานาคอโอมอคมนะคะมองเห็นหรือเปล่าเอ่ย
พฤศจิกายน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอ๊ะต้นไม้
ลอยกระทง
ต้นนี้น่าจะเป็นต้นอะไรกันดี
December คือธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี
มีนาคมผ่านไปแล้วค่ะต่อไป เป็นเดือนอะไรเอ่ย เดือนที่4ก็คือเดือน เมษายนค่ะลูกเมษายนค่ะ โอเคไหมลูกผ่านไหม เมษายน นักเรียนปลายทางนะคะเร่งมือนิดหนึ่งค่ะ ท้ายชั่วโมงตอนนี้เราเหลือเวลาอีก7 นาทีนะคะ7 นาทีค่ะ
January มกราคม เดือนเริ่มต้นแห่งปี
ต่อไปค่ะลูกเดือนที่5เดือนที่5เดือนอะไรคะ
มีวัน
เดือนที่5ค่ะ เมษายนต่อไปเป็น
มีนาคม
พฤษภาคมค่ะ
หน้าร้อน
พฤษภาคมนะคะ
นั่นไง เรามีวันสง
พฤษภาคมแล้วไปทางไหนดีเอ่ยพฤษภาคมแล้ว เดือนต่อไปเดือนอะไรเอ่ย
เราเรียก
พฤษภาคมแล้ว เดือนต่อไปคือเดือนอะไรลูกพฤษภาคมเดือนต่อไป เด็กๆช่วยศึกษาในปฏิทินที่นำมาด้วยนะคะ
ออกัสสิงหาคม
เดือนที่6คือเดือน มิถุนายนค่ะโอ้โหไปกันเร็วนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนไม่ทันให้เด็กๆไปเขียนเป็นการบ้านนำปฏิทินมากางกันเลยแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ทำไมคะมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้วยนะคะ
เดือนที่
มิถุนายนแล้วค่ะต่อไป เดือนต่อไปค่ะเดือนที่7เดือนที่7ก็คือเดือน
วันปิยมหาราชา
กรกฎาคมค่ะโอ้โหไปโน่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ต้นไม้สูงใหญ่ นั่นก็คือต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรคะ ต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเดือนที่8น่าจะเป็นเดือนอะไรลูก8 8 8ไปที่ไหนดี เดือนที่8ไปที่ไหนกันดี ไปที่เดือน สิงหาคมค่ะโอ้โหสิงหาแล้ว สิงหาพาเพลินหรือเปล่า ตอนนี้เด็กๆต้องเพลิดเพลินเจริญใจนะคะ ศึกษาหาความรู้ในปฏิทินทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนค่ะ ต่อไปค่ะเดือนต่อไปสิงหาและต่อไปเดือนอะไรลูก สิงหาเดือนที่8ต่อไปเดือนที่9ก็คือเดือน กันยายนเห็นไหมคะลูกกันยายนแล้วค่ะ ลูกศิษย์คุณครูสลีพรนะคะเขียนทันหรือเปล่าคะ
มกราคม เดือนเริ่มต้นแห่งปี
คุณครูเพ็ญศรีทางทองค่ะ ไปกันที่เดือนพฤศจิกายนเลยนะคะ
วาเลนไทน์
พฤศจิกายนแล้วต่อไปละลูก
มีนาคม เข้าหน้าร้อนเราเรียก
ไปที่เดือนกันยายนก่อนนะคะกันยาและไปที่ไหนลูก
April
สิงหากันยา และแล้วเราก็ไปที่เดือน ตุลาคมกันก่อนอย่าเพิ่งด่วนใจร้อนนะคะ ตุลาคมแล้ว
พฤษภาคม
ตุลาคมเป็นเดือนที่เท่าไหร่เอ่ย
June
เดือนที่10นะคะ
ยน
แล้วเดือนที่11ล่ะลูกอยู่ตรงไหนเอ่ยหาเจอหรือยัง
กรกฎา
เจอแล้วนะคะหลายคนบอกว่าคุณครูไปทางโน้นสิคะ
คม
ขึ้นบนไปอีกนิดนึงค่ะนั่นก็คือเดือนพฤศจิกายนค่ะมาถึงแล้วจริงๆด้วยนะคะ เป็นเดือนที่11และเดือนสุดท้ายของปีละลูกเดือนอะไรเอ่ย
September
เดือนสุดท้ายของปี เดือนที่12นั่นก็คือเดือนธันวาคมค่ะครบ12เดือนแล้วเราก็ได้ต้นไม้สูงใหญ่ นั่นก็คือต้นคริสต์มาสคุณครูมอบให้กับเด็กๆทั้งต้นทางและปลายทางกันเลยนะคะ เอาให้เวลาอีก2นาทีค่ะ
November
ถ้าเขียนไม่เสร็จทำงานยังไม่เรียบร้อยเท่าที่ควรนะคะ ให้เด็กๆนำไปเขียนต่อที่บ้านเป็นการบ้าน นั่นก็คือจำนวนเดือนทั้งหมด12เดือนใน1ปีนะคะ
ของปี
เหลือเวลาอีก1นาทีค่ะ เป็นไงลูกเขียนทันไหมคะ บางคนเขียนเสร็จแล้วด้วยนะคะ12 เดือนบางคนอาจจะยังไม่ถึงนะคะ ให้เด็กๆเขียนเป็นการบ้านนะคะไปศึกษาหาความรู้จากปฏิทินของเรา ที่ไหนคะที่บ้านนะคะที่บ้าน
มกรา
เอาละค่ะ ไหนใครเขียนถึงเดือนที่12แล้วลูก ขอดูหน่อยนะคะ ของน้องอะไรลูก ของน้อง อะไรเอ่ยชื่ออะไรคะ โอ้น่ารักมากเลยเห็นไหมคะ ลูกศิษย์ของคุณครูนะคะวันจันทร์ที่9เดือนมกราคมพุทธศักราช 2555 ฝึกคิดลองทำนะคะ1เดือนมกราคมก็ผ่านไปแล้วอันนี้เดือนกุมภาพันธ์กอไก่นะคะลูกน้องต้องเขียนเป็นกอไก่นะคะกออุม กุมอันนี้เป็นทออุมทุมภาพันธ์ใช่ไหมเล่นตลกอีกแล้วและเมษายนตรงนี้ต้องมีสระอาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขียนยังไม่เรียบร้อยน้องต้องแก้ไขแต่ว่า ดีแล้ว คือเขียนเสร็จแล้วด้วยอันนี้เห็นไหมคะถึงเดือนที่12อันนี้พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ไปที่ธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีเห็นไหมคะอ้าวโห เพราะฉะนั้นน้องไปศึกษาปฏิทินที่บ้านนะคะกลับไปบ้านไปขอคุณแม่บอกคุณแม่ขอปฏิทินศึกษาหาความรู้สักนิดนึง พอดีหนูเขียน ชื่อเดือนยังไม่เสร็จเลยนะคะเด็กๆสามารถไปศึกษาได้เห็นไหมคะยากไหมลูกยากไหมบางคนเอ๊ะทำไมสไลด์ก็ไม่มีแล้วนะคะที่บ้านจะทำยังไงเรามีปฏิทินค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ในปฏิทินของเรานะคะที่บ้านทุกบ้านทุกครัวเรือนนั้นมีอยู่แล้วนะคะเอาละค่ะเวลาหมดลงแล้วคุณครูรัชนีพรนะคะทีมงานแล้วก็เด็กๆต้องขอลาไปก่อนเราพบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้วันอังคารตรงกับชั่วโมงที่2นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดือน